กะเพราไก่อะค่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อวัวครับ
เส้นเล็กน้ำตกเนื้อครับผม
อุ้ยยาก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 ใครดีอะใครดีอะอุ้ยยากอะ อุ้ยใครอะใครอะใครอะพี่โดมจารุวัฒน์
เปลี่ยนกับพี่มังอีกทีนึงแล้วกันครับ
เปลี่ยนกับพี่เปาอีกทีนึงครับ
โอ้ไม่คิดเลย ลืมตา
กินกาแฟครับ
รำคาญนาฬิกาปลุกครับ
สาปให้เธอรักฉัน
สับให้คิดคำตอบออกครับ
ให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก่อให้โดนเททุกที
โอ้ ย เป็นคนอย่างเงี้ยเหรอค่ะแปลก
กินกาแฟวันละ6แก้วครับ
โอ้ย ไม่กินกาแฟครับ <laughs> ไม่คิดอ่ะ
วานิลาสกายดีดีดาดา
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ <laughs> เช็คมิก
Rush Hour ครับ
เพื่อนเลิกกับแฟนหรือยัง
วันนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนครับ
<laughs>
ร้องค่ะ
แรปครับ
เต้นครับ
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับคนที่รวยที่สุดในโลกค่ะ
เพื่อนกันไม่เลิกกันครับผม
มิสเตอร์บีครับผม
เธอเก่งที่สุดแล้วที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
สู้ๆครับ
เดี๋ยวมีผู้เล่นใหม่มาช่วยนะฮะ
นี่
นี่
ขอบคุณที่ดูด้วยกันเสมอนะจ๊ะ
ขอบคุณที่ส่งเสียงหัวเราะให้กันนะครับ
ขอบคุณที่เป็นความตลกในชีวิตเราครับ